سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال تعالى: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. พี่น้องผู้ศรัทธาครับ ใครบางคน อาจ เคยทำผิดต่อท่าน ใครบางคนอาจ ผิดนัด อาจทำให้ท่านหงุดหงิดหัวเสีย นัดแล้วไม่มาตามนัด สัญญาว่าจะทำอะไรและไม่ทำตามสัญญา สัญญาว่าจะให้อะไรแล้วไม่ให้ตามที่สัญญา ใครบางคนอาจจะเคยล่วงเกินท่าน ด้วยวาจาหรือการกระทำ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดหัวเสียกับใครบางคนในชีวิตของท่าน คนเหล่านี้ท่านมีทางเลือกอยู่สองทาง หนึ่งคือแตกหัก เลิกคบ หรือเราก็ ตอบโต้ ไปด้วยอารมณ์ที่เรารู้สึก หงุดหงิดหัวเสีย กับเขา ต่อว่าต่อขานหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำ ตอบโต้ ในแบบเดียวกัน หรือแม้แต่เราการทำเฉยเมยนะ แม้แต่การทำเฉยเมยนิ่งไม่คุยด้วยเนี่ยก็คือการตอบโต้อย่างหนึ่ง ด้วยวิธีการต่างๆของการตอบโต้นั่นคือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองคือถ้าหากว่าท่าน ยังปรารถนาที่จะเป็นมิตรกับเขา และนั่นคือวิธีที่ อิสลาม สอนให้เรามองในทางนี้ เพราะทุกคนนั้นมีข้อบกพร่อง ไม่ใช่ว่าคนอื่นมีความบกพร่องกับเราและเราไม่เคยบกพร่องกับคนอื่น ไม่ใช่ว่าเรา นัด แล้วเราไปตรงเวลาทุกครั้งโดยที่เราไม่เคยสายเลยและจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราถูกต้องเป็นคนถูกเสมอไป ดังนั้นการรักษาสัมพันธภาพกับคนในชีวิตของท่านเป็นสิ่งที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หากว่าเรายังรักเขาอยู่เรายังมีความปรารถนาดี เราอยู่ในมิลละห์เดียวกับเขาเราอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าอุปนิสัยบางอย่างอาจจะไม่ถูกใจแต่เขาเป็นคนที่อยู่ในทางถูกต้อง โดยสุนนะห์แล้วเราจะต้องรักษาสัมพันธภาพของเขาเอาไว้กับเรา แม้ว่าเราจะรู้สึกหงุดหงิดหัวเสียกับเขาในบางอย่าง ทีนี้ทำยังไงที่จะรักษาสัมพันธภาพ ในขณะที่เรารู้สึกไม่พอใจ ในตะซอรุฟาตบางอย่างของเขา อัลกุรอานอย่างที่ผมยกไปเมื่อสักครู่นี้คือแบบแผนอันหนึ่งในการที่จะใช้ชีวิต ร่วมกับเพื่อนร่วมศาสนาเพื่อนร่วมชาติคนในชีวิตของเรา ญาติพี่น้องเราพ่อแม่เราเพื่อนฝูงเราญะมาอะห์ของเรา องค์กรของเรา นั่นคือการ ทำตัวเองของเรานั้นให้รู้จักระงับโทสะระงับความหงุดหงิดหัวเสีย ระงับความไม่พอใจในบางอย่างที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเรา เพื่อที่เรานั้นจะได้เดินหน้าต่อในความเป็นพี่น้องแม้ว่าบางอย่างเราอาจจะไม่พอใจอาจจะไม่ชอบใจแต่ว่าสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์คือการรักษาสัมพันธภาพ รักษาความเป็นอูคู่วะ สอนเรารู้ว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องให้เรานั้นถูกใจคนทุกคนในชีวิตของเรา เพราะเราเองก็ไม่ถูกใจ อาจจะไม่ถูกใจกับชีวิตของเขา แม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่ถูกใจตัวเราเองในบางเรื่อง นะครับดังนั้นอัลกุรอานที่บอกว่าอัลลซีนะยุนฟิกูนะฟิสซัรรออิวัดดรอวัลกาซิมีนัลฆอยซวัลอาฟีนะอานินนัสคือแบบแผนในการดำเนินชีวิตที่จะรักษาสัมพันธภาพกับผู้คนต่างๆที่อยู่ในชีวิตเรา และความโกรธ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน เป็นเรื่องปกติ แต่สิ่งที่ ทำให้คนที่โกรธนั้นมาเหนือกว่าคนโกรธทั่วไปก็คือ การจัดการกับความโกรธของตัวเอง การรู้จักควบคุมสติ นะการต้องเก็บงำความโกรธความไม่พอใจความหงุดหงิดหัวเสีย เพราะเรารู้ดีว่าความโกรธคือกุญแจนำไปสู่ความชั่วทั้งปวง และความโกรธทำให้เราขาดสติ นำมาซึ่งความเร่าร้อนเผาผลาญ จิตใจของเราให้รุ่มร้อน อย่างที่ว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่โกรธในเรื่องที่มาพัวพันกับตัวท่าน เวลามีใครมาว่าอะไรเกี่ยวกับตัวท่านนบีนบีจะไม่โกรธ เพราะนบีไม่ได้เป็นแบบที่เขาว่า นะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าจากหลายๆเหตุการณ์นะอย่างเช่นชายอาหรับบะดาวีคนหนึ่งที่มากระชากเสื้อท่านนบี นะฮะจนกระทั่งเกิดรอยถลอกตรงคอเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็โมโหมากนะครับ แต่ว่าท่านห้ามบรรดาซอฮาบะห์ไม่โกรธชายคนนั้น ตรงกันข้ามกับบอกซอฮาบะห์ว่า อารุ่มอร่วยเห็นใจเขาเพราะเขาเป็นบะดาวีไงนะฮะ แต่ท่านจะโกรธเมื่อไหร่ท่านนบีจะโกรธเมื่อมีการละเมิดสิทธิของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แยกแยะ นะจะมีแยกแยะว่าอันไหนคือสิ่งที่ควรจะโกรธและอันไหนคือสิ่งที่ไม่ควรจะโกรธ นะครับมีหะดีษบอกว่าผู้ใดก็ตามที่ระงับความโกรธอัลลอฮ์จะปกปิดเอาเราะห์ของเขาเราทุกคนมีเอาเราะห์ เราทุกคนมีเรื่องเอฟที่เราไม่อยากให้ใครรู้ เราทุกคนมีเรื่องอายที่เราไม่อยากให้ใครรู้ และถ้าหากว่าเราเที่ยวเปิดเผย ประจานประนามคนอื่นที่เขามีเอฟมีเอาเราะห์ที่เขาไม่อยากจะให้รู้ ให้ระวังตัวไว้เลยว่าถึงตาเรา ดังนั้นคำพูดคำจาของเราในเรื่องของคนอื่นเนี่ยจะต้องไม่ไปทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจหรือเป็นการทำให้เขาเสื่อมเสีย ต้องระมัดระวังเพราะการระมัดระวังเราไม่ให้พูดในเรื่องเสื่อมเสียของคนอื่นคือการระมัดระวังไม่ให้เรานั้นเปิดเผยตัวความเสื่อมเสียของเราเอง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการระงับความโกรธอย่างที่บอกนะครับว่า ใครก็ตามนะที่ ใครก็ตามที่ เก็บระงับความโกรธของเขา อัลลอฮ์จะปกปิดเอาเราะห์ของเขาและผู้ใดก็ตามที่ข่มโทสะและความขุ่นข้องคับแค้นของตนทั้งที่เขามีอำนาจในการจะจัดการ นะครับอาจจะทำได้ เอาอาจจะเป็นคนที่คนอื่นฟังมากกว่าสมมตินะฮะเป็นคนที่ชาวบ้านเนี่ย ให้ความ ซิกอกับคนเนี้ยนะครับถ้าเราพูดถึงใครชาวบ้านจะเชื่อหรืออาจจะเป็นคนที่มีสื่ออยู่ในมือ นะครับเป็นคนที่มี โซเชียลที่คนตามเยอะกว่าคนเชื่อถือกว่า อาจจะจัดการได้ แต่ไม่จัดการ นะครับระงับความโกรธ อัลลอฮ์จะเติมเต็มหัวใจของเขาด้วยความพึงพอพระทัยของพระองค์ในวันกิยามะห์ โกรธ จัดการได้ แต่ระงับไม่ครับไม่ทำ โกรธ สั่งทำร้ายได้แต่ไม่ทำ โกรธสั่งไล่ออกได้ แต่ไม่ทำ ระงับความโกรธนะครับเพราะถ้าหากว่าสั่งไปเนี่ยอาจจะมาจากอารมณ์ของตัวเองต้องใช้เหตุใช้ผลดังนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าผู้ใดที่มีอำนาจมีความสามารถที่จะทำอะไรก็ได้แต่เขากลับระงับความโกรธ ในวันกิยามะห์อัลลอฮ์จะทรงเรียกเขาออกมาจากสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหลายและจะให้เขาเลือก ฮูรุนอีนนะครับ นางใดก็ได้ที่เขาพึงพอใจ มีชายคนหนึ่งนะครับมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถามว่า มาบอกว่า เอาซินียารอซูลุลลอฮ์โปรด วะซียัตฉันสักเรื่องหนึ่งเถอะ เรื่องที่ฉันจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันที่ฉันจะเอาไปใช้ในชีวิตฉันเนี่ยนะครับ ทุกคนที่ไปหารอซูลุลลอฮ์เนี่ยมักจะได้ คำตอบที่ไม่เหมือนกันแต่ชายคนนี้นะครับ รอซูลุลลอฮ์บอกว่าลาตักดอบ เพราะรู้ดีว่าเขาเป็นคนขี้โกรธ นะครับเป็นคนขี้หงุดหงิดหัวเสียนบีบอกว่าสั่งเสียเขาด้วยคำบอกว่าลาตักดอบอย่าโกรธ เมื่อชายคนนั้นถามหลายครั้งถาม หลังจากนั้นอะไรบอกลาตักดอบอะไรอีกลาตักดอบ นะครับจนกระทั่ง ชายที่มาถามบอกว่าฉันไตร่ตรองดูคำพูดของท่านรอซูลุลลอฮ์แล้วเนี่ย ก็พบว่าความโกรธนั้น ประมวลไปด้วยสิ่งชั่วร้ายทั้งมวลดังนั้นรอซูลุลลอฮ์จึงเตือนฉันหลายครั้งด้วยกันว่าอย่าโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธ แปลว่าสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออะไรคือการเป็นคนใจเย็น เป็นคนที่ระงับโทสะ นะครับที่ทำไงฮะ ถ้าหากว่าเรามีความโกรธนบีก็สอนเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นบอกเลยนะครับเป็นวิธีการเลยว่าถ้าโกรธจงทำแบบนี้1 2 3อย่างแรกเลยคือนะครับแนะนำนบีแนะนำเวลาโกรธอย่างแรกทุกคนทราบอยู่แล้วนะครับ ให้ตะอาวุซ ให้กล่าวว่าอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนเพราะความโกรธ คือไฟ ความโกรธคือชัยฏอนและชัยฏอนมาจากไฟ จะเห็นได้เวลาเราโกรธเราจะรุ่มร้อน นอนไม่หลับกินข้าวไม่ได้ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ยิ่งสมัยนี้ความโกรธมันสามารถที่จะทะลุออกไปจากเราได้ทันทีออกไปจากเราทันทีนะครับเรามีทุกอย่าง อยู่ในมือนะครับใครมาเม้นอะไรเราให้เราโกรธเราสวนทันที นะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะโซเชียลหรือไม่โซเชียลก็แล้วแต่เราเห็นได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยคนเวลาโกรธกันเนี่ยเขาตอบโต้กันเร็ว เขาไม่ต้องขับรถไปหาเขาไม่ต้องรอให้มันมา ไอ้คนที่มันเราโกรธมันไม่ต้องรอให้มันมาเราโพสต์ได้เลย นะครับดังนั้น อย่างแรกเลยเมื่อมีความโกรธ ปัญหาคือคนเราบางทีเวลาโกรธมักจะไม่รู้ตัวว่าโกรธ เวลาโกรธไม่รู้ตัวว่าโกรธ เพราะฉะนั้น ต้องฝึกจับความโกรธให้ได้ นะฝึกให้รู้ว่าเนี่ยกำลังโกรธอยู่ ถ้ามีความรู้สึกแบบนี้ได้นะครับถ้าหากว่าเราสามารถจับความโกรธเราได้เราจะคุมมันได้ ทุกครั้งที่รู้สึกว่าเราหงุดหงิดหัวเสียทุกครั้งที่รู้สึกว่าเรา ใจเราไม่เย็นใจเรามันไม่นิ่ง เพราะบางทีคนเนี่ยโกรธแล้วไม่มีความรู้สึกไม่มีการแสดงออกมาด้วยสีหน้าด้วยการกระทำที่รุนแรงแต่เก็บความโกรธไว้ลึกๆก็มีเหมือนกัน ตอนนั้นต้องจับความโกรธให้ได้ฝึกในการจับความโกรธให้ได้รู้ให้ทันรู้ตัวเองให้ทันว่ากำลังโกรธอยู่เมื่อรู้ตัวเองว่ากำลังโกรธอยู่ปุ๊บสิ่งแรกที่ทำคืออาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ดังนั้นเวลาที่เราโกรธลูก อย่าเดินหาไม้เรียว ไม้เรียวอยู่ไหนไม้เรียวอยู่ไหนนะ คว้าอะไรก็คว้าไม้เรียวไม่เจอคว้าอย่างอื่น ไม้แขวนเสื้อ อะไรอย่างนี้นะครับ หรือมือเปล่าเลยนะโกรธภรรยา อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีมโกรธสามีอาอูซุบิลลาห์โกรธเพื่อนอาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อาอูซุบิลลาห์บ่อยๆนะครับ ประการที่สองนะครับ ประการที่สองให้นั่ง ถ้าโกรธแล้วอาอูซุบิลลาห์แล้วยังไม่หายโกรธ ให้ลดการเคลื่อนไหว นะครับให้ลดการเคลื่อนไหวลง นะครับเพราะว่าเราอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความโกรธของเรานะครับลดการเคลื่อนไหวลงยืนอยู่ใช่ไหมเดินอยู่ให้หยุดเดิน นะแล้วก็ลองนั่งดู ถ้านั่งยังไม่หายโกรธเนี่ยนะครับให้นอน นะฮะเพราะว่าความโกรธที่มันพุ่งพล่านเนี่ย มันจะถูก เบาลงด้วยการหยุดนิ่ง นะครับหรือการอยู่ในอิริยาบถที่ ไม่พร้อมจะเคลื่อนไหวมาก นะครับนั่นก็ผู้ใดก็ตามที่บอกว่าผู้ใดก็ตามของท่านโกรธในขณะที่ท่านยืนอยู่จงนั่งเสีย หรือหากยังไม่หายโกรธให้นอนลง นะครับลองดูนะครับอุซบิลลาห์แล้วยังนั่งก่อน ที่เขาบอกว่านั่งสงบสติอารมณ์ นั่งสงบสติอารมณ์นะครับ สาม ให้ไปอาบน้ำละหมาด ในเมื่อน้ำละหมาดนะครับมันดับในเมื่อน้ำมันดับไฟได้นะครับความโกรธมันก็เหมือนไฟที่มันสุมอกนะครับก็เอาน้ำละหมาดเนี่ยมา เอาความเย็นของน้ำ นะครับสามขั้นตอนเนี่ยเราจะควบคุมความโกรธของเราได้ ในระดับหนึ่งแต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาขึ้นอยู่กับความโกรธที่โกรธมากโกรธน้อยโกรธหนักหน่วงรุนแรงแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็คือให้ใช้ เครื่องมือที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราตรงนี้นะครับให้เราได้ ควบคุมความโกรธได้ ทีนี้พอหายโกรธแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อมาก็คือ อัลอาฟ การยกโทษการให้อภัย อภัยเพื่อนร่วมงาน อภัย ลูกหนี้เราบางคนเดี๋ยวนี้คนโกรธจะโกรธลูกหนี้เยอะนะครับเพราะว่าช่วงลำบากเนี่ยคนยืมตังค์แล้วไม่ค่อยคืนกัน ใช่ไหมครับเราก็จะโกรธ ทั้งที่เรารู้ไหมว่าคนที่เขายืมตังค์เราไปเนี่ย เขาอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะครับหรือยังไงก็แล้วแต่ ยืมตังค์เราไปไม่ยอมคืนโอ้โหแต่ว่า ไปกินหรูอยู่ไปเที่ยวหรูอะไรสมมตินะครับเราก็เก็บความโกรธเอาไว้ อภัยไม่ได้อภัยยกหนี้ให้นะครับอภัยจากความโกรธนี้ก่อนเคลียร์ความโกรธนี้ก่อนนะครับ หากว่าเรารู้จักระงับความโกรธข่มโทสะแล้วเนี่ย พอเราข่มโทสะได้เราจะหันกลับมา ฝึกตัวเองให้ระงับความโกรธซึ่งเป็นอีกขั้นหนึ่ง ของการยับยั้งความโกรธก็คือให้อภัย นะครับ อย่างที่ อัลกุรอานบอกคือ วัลกาซิมีนัลฆอยวัลอาฟีนะอานินนาสนะครับก็คือให้อภัยกับเพื่อนมนุษย์ นะฮะซึ่ง มีเหตุการณ์มากมายนะครับที่เป็นตัวอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการให้อภัย นะครับและหลายครั้ง นะครับท่านได้ให้อภัยอะไรบ้างนะอภัย ผู้หญิง ที่ใส่ยาพิษในขาแกะ แล้วนำมาเป็นอาหารให้กับท่านท่านให้อภัย ท่านอภัยผู้หญิงที่เอาหนามมาโรยทางเดินท่านไปละหมาด ท่านให้อภัยกับชาย80คนที่มุ่งสังหารท่านในขณะที่ไปละหมาดซุบฮี ท่านให้อภัยกับชาวกุเรชมักกะในวันที่ท่านฟัตุมักกะพิชิตมักกะได้ ท่านบอกแล้วอันตุมุนตุลกอไปเลยอิสระเลยไม่ต้องมากังวลอะไรทั้งสิ้นไอ้สิ่งที่ท่านเคยพยายาม จะปองร้ายท่านทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย อิซฮาบูวะอันตุมุนตุลกอ นะครับ จงไปเถิดพวกท่านเป็นอิสระเนี่ยนะครับนบีเป็นอย่างนี้นบีเป็นคนง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นวิธีการของท่านนบีคือการให้อภัยและความในความให้อภัยคนจะทำให้นบีได้ใจของคนในวันที่ฟัตฮุมักกะพิชิตมักกะเนี่ย นะครับบรรดากุเรชมุชริกีนที่เคยเป็นปฏิปักษ์กับท่านนบีเนี่ย แต่ละเผ่าแต่ละเผ่าเนี่ยหันมารับอิสลามกันเป็นหมู่เหล่า เพราะฉะนั้นการให้อภัยเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นสุดยอดของการดะวะห์ ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สุดท้ายนะครับเมื่อเราให้อภัยแล้วเราก็จะเป็นคนที่ใจกว้างในการสมาคม ใจกว้างในการคบค้าสมาคมกับผู้อื่นนะครับซึ่ง ในความใจกว้างเนี่ยนะครับมันได้บ่งบอกอะไรกับเราได้หลายอย่าง นะฮะนบีบอกไว้ว่า รอฮิมัลลอฮุรอจุลันซัมฮันอิซาบาอะ วะอิซัชตะรอวะอิซักตะฎอ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเมตตาผู้ที่ใจกว้างเมื่อเขาซื้อ เมื่อเขาขายเมื่อเขาซื้อและเมื่อเขาทวงสิทธิ์หรือทวงหนี้รอฮิมัลลอฮุรอจุลันซัมฮันอิซาบาอะ เมื่อขายอิซัชตะรอเมื่อซื้อวะอิซักตะฎอเมื่อทวงสิทธิ์นะครับหรือเมื่อทวงหนี้นะครับนี่คือความใจกว้างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้อัลลอฮ์จะเมตตาเขาอัลลอฮ์จะให้ความรักความเมตตากับเขา นะครับดังนั้นพี่น้องครับ การอยู่ร่วมกับผู้คน เราต้องมี การ practice มีการ เรียนรู้นะครับฝึกฝนตัวเอง ที่ จะระงับความโกรธที่จะให้อภัยแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นคนใจกว้างและเราจะเป็นคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก และใครก็ตามที่อัลลอฮฺรักมนุษย์รักแม้ว่า เรามีความรู้สึกว่ามันอึดอัดในตอนแรกมันขัดกับความรู้สึกในตอนแรกแต่ถ้าเราพยายาม นะครับฝึกฝนตัวเราเองให้ได้ในคุณลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นคุณลักษณะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกา
الله أكبر ولا حول.